ที่ผมจำได้เกี่ยวกับอาจารย์ก็คือ สมัยเรียนเลคเชอร์ห้อง L นะฮะเป็นสมัยอยู่ที่ตึกเก่า เวลาเข้าห้องเรียนนี่ต้องทุกคนส่วนใหญ่ผมว่าพยายามจะหลบหน้าอาจารย์เพราะไม่งั้นจะถูกชี้แล้วถามในห้องเลคเชอร์กลางว่า มีอยู่กลางวันวันหนึ่งเรากลับจากโรงอาหารเนี่ย เอ๊ะ ใครมาอยู่บนโต๊ะแหละพวกเรานะ แอบไปเห็นเป็นอาจารย์สตางค์หลบกันใหญ่เลยนะฮะเพราะว่า เราก็ไม่รู้อาจารย์ทำอะไรอยู่ในที่สุดเราก็แอบดูนะไม่ใช่หลบหนีไปแล้วแอบดูก็เพราะว่าอาจารย์ขัดล้างเครื่องแก้วของเราที่เราทิ้งไว้เลอะๆหมดเลย เราก็ตายแล้ววะ และจากวันนั้นเนี่ยห้องแลบพวกเราจะสะอาดเรียบร้อยมากเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อาจารย์มาล้างเครื่องแก้วให้พวกเราซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พวกเราประทับใจมากสำหรับผมผมว่าอาจารย์เป็น hero image ซึ่งสร้างโอกาส เพราะว่าปัญหาของแต่ละคนเนี่ยถ้าหากว่า ผู้ใหญ่ไม่เห็น ก็จะไม่เกิดโอกาส แต่ถ้าผู้ใหญ่เห็น แล้วอาจารย์ผู้ใหญ่นั้นมีเมตตาผมคิดว่านี่คือสิ่งที่สำหรับผมอาจารย์มีส่วนนี้เยอะมากนะฮะ